สวัสดีครับ มาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อน และก็น่าจะกระทบกับวิธีการทำงานของหลายๆคนเลยนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Instagram ที่มีนโยบายให้กลับเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศแบบเต็มตัวแล้วครับ พอได้ยินแบบนี้คำถามใหญ่ที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เอ๊ะ หรือว่ายุคของการทำงานจากที่ไหนก็ได้ มันกำลังจะจบลงแล้วจริง ๆ แล้วการกลับเข้าออฟฟิศแบบ 5 วันต่อสัปดาห์เนี่ยกำลังจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่อีกครั้งหรือเปล่า โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นหลัก ข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการ tech กันเลยดีกว่าครับ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน Instagram เขาประกาศชัดเลยว่าพนักงานในสหรัฐอเมริกา ต้องกลับเข้าออฟฟิศไม่ใช่ 3 ไม่ใช่ 4 แต่เป็น 5 วันต่อสัปดาห์เต็มๆเลยนะครับ โอ้โห เรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว แล้วไอ้นโยบายใหม่เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับ คือนโยบายเนี่ยจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์เลยนะครับ ใช้กับพนักงานที่อเมริกาเป็นหลัก เหตุผลที่เขาให้มาแบบเป็นทางการก็คือ อยากจะให้บรรยากาศมันสร้างสรรค์ขึ้นทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น แต่จุดที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยมันอยู่ในเป้าหมายลึกๆครับ ก็คือเขาอยากจะลดการประชุมที่มันไม่จำเป็นลง แล้วหันไปเน้นการสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์จริง ๆ จังๆ แทน แล้วก็มีคำพูดของคุณ Adam Mosseri ที่เป็น head ของ Instagram มาตอกย้ำเรื่องนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าอยากจะเห็นการเปิดตัวต้นแบบผลิตภัณฑ์ออกมาให้มากขึ้น แทนที่จะเป็นแค่สไลด์นำเสนอ โอ้โห นี่มันคือสัญญาณที่ชัดมากเลยนะว่า อยากจะเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรกันเลยทีเดียว ทีเนี้ยคำถามที่หลายคนสงสัยแน่ ๆ ก็คือ แล้วไอ้นโยบายที่ว่าเข้มๆเนี่ย มันใช้กับทั้งบริษัท Meta เลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ของ Instagram ที่เดียว อ่ะ เรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันชัดๆเลยครับ แล้วแพลตฟอร์มพี่น้องอย่าง Facebook หรือ WhatsApp ล่ะ โดนด้วยไหม โอ้โห ดูจากตารางนี้แล้วชัดเจนเลยครับว่ามันต่างกันคนละเรื่องเลย คือในขณะที่ Instagram เนี่ยไปสุดเลยครับ 5 วันเต็มๆ แต่บริษัทแม่อย่าง Meta ที่ดูแล Facebook กับ WhatsApp ด้วย ยังคงนโยบายเดิมคือ 3 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งเขาก็ใช้มาตั้งแต่กันยาปี 2023 แล้ว เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่านี่เป็นนโยบายของ Instagram โดยเฉพาะเลย โอเค ทีนี้ลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันหน่อยนะครับ เพราะว่าเรื่องที่ Instagram ทำเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ นะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยในวงการ tech ใช่ครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเคลื่อนไหวล่าสุด ในคลื่นการเปลี่ยนแปลงลูกใหญ่ที่กำลังซัดเข้าใส่บริษัท tech ทั่วโลกเลย ดูไทม์ไลน์นี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่าเทรนด์มันแรงขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ เริ่มจาก Meta ที่ค่อยๆ ขยับมา 3 วันต่อสัปดาห์เมื่อกันยาปี 2023 พอมามกราปี 2025 เท่านั้นล่ะครับ Amazon จัดเต็มเลย 5 วัน และแป๊บเดียวเดือนกุมภา Instagram ก็ตามมาติดๆ ด้วยกฎ 5 วันเหมือนกัน เห็นไหมครับว่ามันเร็วมาก
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เรื่องนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการ tech หรือ Silicon Valley อีกต่อไปแล้วนะครับ มันกำลังลามไปทั่วเลย
เพราะนอกจากแก๊ง tech แล้วเนี่ย ยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่จากอุตสาหกรรมอื่น อย่าง AT&T Boeing หรือแม้แต่ Dell Technologies ก็กำลังผลักดันให้พนักงานกลับเข้าออฟฟิศแบบเต็มเวลากันทั้งนั้นเลย นี่แหละครับที่ตอกย้ำว่ามันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในหลายวงการจริง ๆ สุดท้ายแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันก็พาเรามาสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่า หรือนี่คือความปกติใหม่ คือการกลับเข้าออฟฟิศ 5 วันต่อสัปดาห์เนี่ยกำลังจะกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกการทำงานในอนาคตจริง ๆ หรือเปล่า เรื่องนี้คงต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ